สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูลูกปลานะคะ จะมาสอนในเรื่องของ comparative adjective นะคะ ซึ่งตรงในบทเรียนในหนังสือเรียนในเรื่องของบทที่ 5 นะคะ English is easy นะคะ จริงหรือเปล่าที่ภาษาอังกฤษง่ายนะคะ เรามาทบทวนนะคะ ในบทเรียนนี้เราจะเรียนในเรื่องของคำคุณศัพท์นะคะ อย่างที่ครูกล่าวไปในเบื้องต้นนะคะว่าเราจะเรียนในเรื่องของคำคุณศัพท์นะคะ การเปรียบเทียบขั้นกว่าขั้นสูงสุดนะคะ แล้วก็การแสดงความคิดเห็นนะคะ รวมถึงการใช้ประโยคเปรียบเทียบต่างๆนะคะ ในกรณีที่เปรียบเทียบนะคะครูจะขอเกริ่นไว้ก่อนนะคะ การเปรียบเทียบคือการนำของสองสิ่งมาเปรียบเทียบกันนะคะ โดยใช้คำคุณศัพท์ว่าอะไรอ้วนกว่า อันไหนใหญ่กว่านะคะ รวมถึงขั้นสุดในที่นี้ก็คือการจะมีการใช้คำลงท้ายนะคะ เช่น big ใช่ไหมคะ พอเวลาเราเบิ้ลคำก็เบิ้ลตัว g อีกหนึ่งคำ แล้วก็ตามด้วย est นะคะ ซึ่งหลังจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมีคลิปแยกนะคะ ให้น้องๆกลับไปศึกษาด้วยตนเองนะคะ เกี่ยวกับการหลักการใช้ comparative adjective นะคะ หรือ superlative adjective นะคะ เดี๋ยวครูจะมีคลิปแยกเร็วๆนี้นะคะ comparative adjective adj ครูจะแยกเป็น adjective นะคะ และ super นะคะ superlative sorry นะคะ adjective นะคะ ต่างกันยังไงสองอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นขั้นกว่า แต่ตรงนี้จะเป็นขั้นสุด อะไรสูงที่สุดก็จะใช้อันนี้ อันไหนที่มีการเปรียบเทียบของสองสิ่งใหญ่กว่าเล็กกว่า ก็จะใช้ comparative adjective นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ดูจากของสองสิ่งค่ะ หนูตัวเล็กกว่าแมว เราจะใช้ยังไงนะคะ The rat เห็นไหมคะ The rat is อย่าลืมนะคะ เรากล่าวถึงสิ่งของเป็นพหูพจน์ใช่ไหม เราก็ต้องใช้ is นะคะ small เลยนะคะ เห็นไหมคะ มีการเติม er ขึ้นมานะคะ เปรียบเทียบว่า small แปลว่าเล็ก เติม er แปลว่ากว่า เล็กกว่าอะไรเอ่ย อย่าลืมนะคะ ขั้นกว่าเติม er และต้องเติม than ด้วยนะคะ ถ้ามีการเปรียบเทียบของสองสิ่งในประโยคเดียวกัน อย่าลืมนะคะ เติม er แล้วก็เติม than ได้เลยนะคะ เปรียบเทียบกับอะไร หนูเขาบอกแล้วหนูเล็กกว่าแมวก็คือ the rat is smaller than the cat นะคะ ต่อไปเช่นเดียวกันค่ะ หนูตัวเล็กกว่าสุนัขนะคะ หนู เอ้ย sorry แมวนะคะ ตัวเล็กกว่าสุนัขนะคะ ก็คือ The cat is smaller than the dog นะคะ ยากไหมเอ่ย นะคะ น้องสามารถเขียนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ สุนัขใหญ่ที่สุดนะคะคำว่าใหญ่ที่สุดน้องจะคุ้นเคยกับคำศัพท์คำนี้ค่ะ big b i g big ใหญ่ใช่ไหมคะ แต่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดนะคะ เราจะต้องเติม est นะคะ แต่ในหลักการเติม est นะคะ ถ้าพยัญชนะ 1 ตัวสระ 1 ตัว แล้วก็ตัวสะกด 1 ตัวเห็นไหมหลักตามหลักเกณฑ์เลย เราจะต้องเบิ้ลตัวสะกดอีก 1 ตัว แล้วค่อยเติม est นะคะ biggest ถูกต้องใช่หรือไม่เรามาเช็คกันดูนะคะ The dog is the biggest เห็นไหมคะ จบเลยนะคะ นี่คือการเป็นตัวอย่างก่อนเข้าเนื้อหานะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนในหนังสือกันไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะครูจะมีคลิปแยกสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะสำหรับพี่ป.6 นะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นการบทสนทนาเบื้องต้นนะคะ เพื่อให้ดูโครงสร้างใช่ไหม เดียนาใช่ไหมคะ I'm worried about the English test tomorrow เขากังวลเกี่ยวกับอะไรคะ worry worry แปลว่ากังวลนะคะคำนี้ worry แปลว่ากังวลนะคะ กังวล about แปลว่าเกี่ยวกับ English test แปลว่าสอบภาษาอังกฤษ tomorrow แปลว่าอะไรคะ พรุ่งนี้นะคะ English is so hard แปลว่าภาษาอังกฤษยากมากเลยนะคะสำหรับเดียนาแจ็คบอกว่าอะไรเอ่ย No it isn't it's easy แต่สำหรับแจ็คแล้วภาษาอังกฤษคือง่ายใช่ไหมคะ เดียนาบอกว่า I don't like grammar นะคะ คือไม่ชอบไวยากรณ์เลยนะคะ แล้วก็มีการอ่านด้วยคณิตอ่ะง่ายกว่าอีก แต่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ คืออังกฤษอ่ะภาษาคณิตศาสตร์นะคะง่าย แต่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะสองคนนี้มีความถนัดต่างกันนะคะ ต่อไปเดียนานะคะว่าเดียนาบอก I think ฉันคิดว่าอะไรเอ่ย English is harder than เห็นไหมคะ harder เติม er แปลว่าเปรียบเทียบกับอะไรเอ่ย เป็นการเปรียบเทียบของสองสิ่ง แสดงว่าวิชาอะไรเอ่ย English กับ Math มีการเปรียบเทียบระหว่างวิชาอะไรเอ่ยนะ ภาษาอังกฤษและวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะว่าอะไรยากกว่า English is harder than math ก็แสดงว่าอังกฤษยากกว่าคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะสำหรับเดียนาต่อไปแจ็คบอกว่า it isn't ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษ อะไรเอ่ยสำหรับแจ็คแล้วนะคะ ภาษาสำหรับแจ็คแล้วอังกฤษ is easier than math. Easier แปลว่าอะไรเอ่ยมาจากคำว่า easy ค่ะลูก easy ตัด y ครูสอนแล้วครูเคยสอนในตอนป.5 แล้วด้วยนะเรื่องนี้ easy เติม er ด้วยตัด y เป็น i แล้วเติม er ถูกไหมคะ แล้วก็ตามด้วย than โครงสร้างเหมือนที่ครูบอกเลยเห็นไหมคะ เปรียบเทียบระหว่าง 2 วิชานี้อะไรยากกว่าง่ายกว่านะคะสำหรับแจ็คแล้วภาษาอังกฤษง่ายกว่าคณิตนะคะ เพราะมันคือภาษาอะไร our language ภาษาของพวกเรานะคะไม่ยากเลยต่อไปนะคะเดียน่าก็บอก Hey James, what do you think? คิดยังไงอ่ะเดียน่าบอกเจมส์คิดยังไงใช่ไหมเจมส์ก็บอกว่า well ก็นะเออ well นี่แปลว่าไม่ใช่แปลว่าตรงๆเนาะแต่เป็นคำสร้อยนะคะ I think English and math is both easy for me. โอ้อันนี้มาเหนือนะคะสำหรับเจมส์แล้ว ทั้งภาษาอังกฤษและก็คณิตยังไงคะ easy for me แปลว่าอะไรเอ่ย ง่ายสำหรับฉันมากนะคะ คนนี้เสี่ยงต่อการที่โดนคอมเมนต์เบาๆนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะ Easy เป็นแปลว่าง่ายใช่ไหมคะ easier than แปลว่าง่ายกว่าจำไว้นะคะว่าถ้าขั้นกว่านะคะ จะเติม er ด้วยนะคะ เช่นครูยกตัวอย่างค่ะคำว่า big ใหญ่กว่าแปลว่า bigger อย่าลืมนะคะ หลักการเบิ้ลคำนะคะ เหมือนที่ครูบอกเบิ้ลพยัญชนะท้ายด้วยนะคะ ถ้าบางคำก็ไม่มีการนั้นแล้วนะคะ นี่เป็นขั้นกว่านะคะโอ้ sorry นะคะ นี่เป็นใหญ่กว่าแล้วก็ใหญ่ที่สุด หลักการเบิ้ลคำนะคะ ไม่ใช่เบิ้ลทุกคำนะคะ แต่จะเบิ้ลตามหลักเกณฑ์นะคะ ต่อไปนะคะ หรือตัวอย่างเช่น small ที่แปลว่าเล็ก นี่ครูเบียดคำนะคะ smaller ใหญ่เล็กกว่าใช่ไหมคะคำเดิมมันเบิ้ล ll อยู่แล้ว มันไม่เข้าหลักเกณฑ์พยัญชนะต้นหนึ่งตัวสระหนึ่งตัว แล้วก็ตัวสะกดหนึ่งตัวมาเลยไม่ต้องเบิ้ลตัว g อีกหนึ่งตัวนะคะ เติม er ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ smallest ยากไหมคะ ต่อไปนะคะ hard ก็เปลี่ยนเป็น harder นะคะ เติม er ได้เลยนะคะ แต่ถ้าในประโยคมีการเปรียบเทียบขึ้นมา อย่าลืมใช้ than ด้วยนะคะ ใครสูงกว่า ใครเตี้ยกว่า My father is taller than my mother ก็คือพ่อสูงกว่าแม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราต้องใช้คำว่า than ในประโยคด้วยถ้ามีการเปรียบเทียบนะคะ แต่ถ้าเป็นคำศัพท์โดดๆแล้ว เติม er ก็จบแล้วนะคะ รู้ว่าอะไรใหญ่กว่า หรือถ้ามันอยู่ท้ายประโยคนะคะ ก็จะเติม er ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเติม than นะคะ than นี่คำนี้อ่านว่า than นะคะ ใช้ในกรณีที่ปรากฏในประโยคที่มีการเปรียบเทียบกันนะคะ ต่อไปนี่คือเป็นวิชาชื่อวิชาต่างๆนะคะ music computers geography แปลว่าอะไรคะ geography geography แปลว่าภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์นะคะ Science ก็แปลว่าวิทยาศาสตร์ Music แปลว่าดนตรี และ Computer English อังกฤษนะคะ Art แปลว่าศิลปะนะคะ นี่ก็คือเป็นการเรียนเรื่องชื่อวิชาไปด้วยเลยนะคะ เป็นกลุ่มคำศัพท์ History แปลว่าอะไรคะ คำนี้อ่านว่า history นะคะ ไม่อ่านว่า history ไม่เอานะคะ history แปลว่าประวัติศาสตร์นะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ นี่เป็นการอ่านนะคะ ว่าทำไมเขาจึงเก่งได้ขนาดนี้ คนนี้ชื่อเจมส์แน่นอนนะคะ เพราะเขาเก่งทั้งคณิตและภาษาอังกฤษนะคะ เจมส์เขาทำไงบ้างในกิจวัตรนะคะ เจมส์ไปอะไรไปไหนเอ่ย เจมส์ went to the library ไปห้องสมุดบ่อยๆ ถูกไหมคะ He wants to read some good book เขาไม่ใช่อ่านหนังสือทั่วไปนะ เขาอ่านหนังสืออะไรเอ่ย good หนังสือที่ดีนะคะ เกี่ยวกับ geography of the world ก็คือภูมิศาสตร์ของโลกนะคะ ดูเป็นคนยิ่งใหญ่เนาะ And number two นะคะ ข้อ B James saw many pictures of interesting places ก็คือ saw แปลว่าเห็นนะคะ เจมส์เนี่ยได้เห็นภาพมากมายที่น่าสนใจของสถานที่ที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ He reads about the largest of oceans in the world ก็คือเขากำลังอ่านเกี่ยวกับเรื่องมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ต่อไป and he took a lot of notes ก็คือนอกจากอ่านแล้วนะคะ การเรียนรู้ที่ดีคือหลังจากอ่านปุ๊บเราก็มีการสรุปจดบันทึกนั่นเองนะคะ And at home James looked at the notes again ก็คือหลังจากที่มีการจดบันทึกแล้ว กลับไปบ้านก็ไปอ่านอีกนิดนึงนะคะ and made charts of this report นะคะ แล้วก็เขาก็ทำรายงานปกตินะคะ อย่าลืมนะคะ นี่คือเป็นเห็นไหมหนังสือมันสอนอะไรเราได้เยอะเลยนะคะ อาจจะเป็นกลเม็ดเราสำหรับไป adapt apply เป็นของตัวเองได้นะคะ ต่อไปนะคะ มีคำศัพท์นะ มีคำศัพท์แฝงอยู่นะคะ คนไหนไม่เข้าใจนะคะ น้องสามารถเปิดพจนานุกรม ค้นหาคำศัพท์ได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ มีอยู่ 7 ข้อนะคะ 7 ข้อนี้นะคะ ลองทำลงในสมุดดูนะคะ เพราะว่ามีอยู่กี่ 2 4 6 8 2 4 6 8 มีอยู่ 8 ข้อนะคะ <coughs> มีอยู่8รูปนะคะ ให้น้องๆนะคะทำ7ข้อนี้ลงในสมุดนะคะ โดยเขาตั้งคำถามไว้อยู่แล้วนะคะว่า อะไรที่คือที่สุดในโลกใช่ไหม ขั้นแรกดูข้อแรก which is the longest wall ก็คือ กำแพงที่ยาวที่สุดในโลก กำแพงอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอกน้องๆรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็คือกำแพงเมืองจีนนะคะ ก็คือ The Great Wall of China นะคะ ก็คือเป็น กำแพงที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ เวลาเขียนตอบเห็นไหม เราก็ลอกคำถามมาก่อน 1 บรรทัด แล้วก็ค่อยเขียนคำตอบตามนี้นะคะ เหมือนกับที่น้องแมวสีเหลืองตอบเลยนะคะ ก็คือ เอาตรงนี้มาเติม ถูกไหมคะ เช่น ถ้าข้อที่ 1 ตอบยังไง ตอบ the Great sorry ชื่อเฉพาะต้องเขียนพิมพ์ใหญ่นะคะ of China นะคะ is อย่าลืมนะคะ is ตามด้วยอะไรเอ่ย ยาวทั้งแถบที่เขาถามเลย นะคะ เห็นไหม ยากไหมเอ่ย เพียงแค่เราต้องแปลคำถามให้ได้ก่อนว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ ในข้อที่ 2 ค่ะ which is the longest river longest เรารู้ว่าเป็นว่ายาว ยาวที่สุด long แปลว่ายาวใช่ไหมคะ high แปลว่าสูง large แปลว่าใหญ่นะคะ big ก็แปลว่าใหญ่นะคะ แต่ ดูซิว่ามีอะไรที่ น่าสงสัยอีกไหม mountains แปลว่าภูเขานะคะ desert แปลว่า ทะเลทรายนะคะ island แปลว่าเกาะ animals สัตว์ และก็ clock ที่แปลว่านาฬิกานะคะ น้องๆนะคะสามารถ ดูจาก 8 ภาพนี้นะคะ เพื่อมาเชื่อมโยงกับ 7 คำถามนี้นะคะ โดยครูยกตัวอย่างไปแล้วว่าเราจะเขียนคำตอบยังไงนะคะ เพราะคำถามมันก็แฝงไปด้วยคำตอบนั่นเองนะคะ เห็นไหมข้อนี้ which is the fastest animals in the world? Fastest แปลว่าอะไรเอ่ย Fast แปลว่าไว สัตว์ที่ว่องไวที่สุดในโลกคืออะไรเอ่ย ข้อนี้ตอบไปแล้วคือ cheetah ใช่ไหมคะ เอา cheetah มาตอบใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วย is the fastest animal of the world ก็คือตรงนี้นั่นเอง เอามาเขียนต่ออีกนะคะ ทำ7ข้อนี้ลงในสมุดนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไป เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่เข้าเรื่อง grammar ในเรื่องของ comparative adjective นะคะ เดี๋ยวครูจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ในหน้า 58 เนี้ยทำลงในสมุดก่อนนะคะ ต่อไป เห็นไหมผ่านไปไวเลยนะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ หลังจากที่น้องจับคู่เสร็จแล้วนะคะ ให้น้องเรียงลำดับภาพนะคะ ว่าอะไรอยู่ส่วนไหน แต่เนื่องจากมันเยอะมากแล้ว ครูก็จะเฉลยให้น้องนะคะ และตรงนี้ให้น้องๆจับ ดูภาพแล้วก็เขียนคำศัพท์ชื่อวิชาให้ถูกต้องนะคะ ดูจากภาพนะคะ น่าจะเป็นหนังสือเรียนของชั้นปีของน้องๆใช่ไหมคะ ก็จะไม่ยากนะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปเป็น ข้อที่3ไม่ต้องทำก่อนนะคะ ไม่ต้องทำนะคะ ข้อ3ไม่ต้องทำก่อน แต่ให้นักเรียนนะคะ ทำข้อที่4นะคะ เป็นชิ้นงานตัวเองลงในหนังสือปกติเลยนะคะ ข้อที่3ใหญ่ไม่ต้องทำนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงเนื้อหา ซับซ้อนเรายังไม่ได้ลงเนื้อหาลึกนะคะ เราจะลงตามหนังสือกันไปก่อนนะคะ เรื่องนี้ก็เลยจะต้องมีคลิปแยกนะคะสำหรับน้องๆนะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้น้องๆแล้วก็ค่อยกลับมาทำอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องทำในคลิปนี้ข้อที่3ใหญ่ไม่ต้องทำนะคะทำข้อที่4ก่อนนะคะ ต่อไปดูจากภาพแล้วก็คือเรื่องเดิมๆใช่ไหมลูก เราก็มาดูสิ คล้ายๆกับ7ข้อนั้นเลยนะคะ เราก็มาเชื่อมโยงกับตรงนี้นะคะว่าคำใดหายไปนะคะ ตัวอย่างเช่นชีตาสนะคะ น่าจะเป็นสัตว์ที่อะไรเอ่ย มีความว่องไว คำว่าว่องไวที่สุด เติมอะไรเอ่ย fast ใช่ไหมคะ fastest นะคะ ก็คือสัตว์ที่ว่องไวที่สุด นะคะ หรือ Mount Everest is จุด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  mountain in the world น่าจะเป็นเรื่องอะไรเอ่ย น่าจะเป็นเรื่องของขนาดใหญ่ใช่ไหมคะอ๋อสูงที่สุดนะคะ height height แปลว่าอะไรคะ สูง สูงมากนะคะ ต่อไป Big Ben is อะไรเอ่ย จุดจุดจุด clock biggest clock ก็คือ นาฬิกา Big Ben เป็นนาฬิกาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองนะคะ นี่ครูใบ้ให้แล้ว 3 ข้อนะคะน้อง ลองเลือกเติมคำคุณศัพท์ขั้นสูงนะคะ ให้สอดคล้องกับภาพนะคะ มีข้อที่ 1 ที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 5 and 7 นะคะ 1 3 5 7 นะคะ ให้น้องๆกลับไปทำด้วยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องทำนะคะลูก ไม่ต้องทำ แล้วก็ตรงนี้ ให้นักเรียนใช้คำศัพท์ที่กำหนดให้แต่งประโยค เปรียบเทียบพร้อมบอกความหมายนะคะ เปรียบเทียบยังไงนะคะ สังเกตง่ายๆคือการเติม er ใช่ไหมคะ ขั้นง่ายๆแล้วเติม er พอเราจะเปรียบเทียบสิ่งของเราเติม er เสร็จแล้ว ถ้าเราจะเปรียบเทียบเราก็ต้องเติม than ไปด้วย นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นคำว่า big big เติม er ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็เติม than เราจะเปรียบเทียบกับอะไรล่ะนะคะ big แปลว่าใหญ่ถูกไหมคะ หรือ fast ก็กลายเป็น faster เติม er en อย่างนี้ค่ะนึกออกไหม หรือ easy ใช่ไหมคะ easy เติม er แล้วก็เติม than แต่น้องจะต้องมาเปรียบเทียบกันเอง แต่งประโยคกันเอาเองนะคะ ว่าน้องจะเปรียบเทียบของสิ่งนั้นให้เหมาะสมกับ adjective ที่ครูเขียนไปให้นะคะ หรือ small นะคะ smaller than นะคะ หรือ short short แปลว่าสั้นใช่ไหมคะ shorter than แปลว่าสั้นกว่า สั้นกว่ากับอะไร น้องก็แต่งเอาเองแล้วแต่น้องนะคะ ครูไม่ serious นะคะ แต่จะ serious ในเรื่องของการ ใช้คำให้สอดคล้องกันนะคะ ต่อไป long long แปลว่า ยาว longer แปลว่ายาวกว่า longer than ด้วยนะคะ อย่าลืมเติม than และ thin แปลว่า ผอมบางต่างๆนะคะ thinner แปลว่า บางกว่า อะไรบางกว่าอะไร น้องสามารถ เติมได้เลย ตรงนี้ครูเขียนให้แล้วนะคะ ตรงนี้ครูเขียน adjective ขั้นกว่าให้น้องๆแล้วนะคะ น้องๆแค่ เอาไปใส่แล้วก็ไปแต่งประโยคเองนะคะ ครูให้ฟรีตรงนี้นะคะ ฟรีความคิดน้องจะแต่ง ยังไงก็ได้นะคะ ให้น้องสอดคล้องกัน แต่ข้อที่1ไม่ต้องทำนะคะ ไม่ต้องทำเลย ทำแค่ข้อ2ใหญ่ก็พอนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ ยากไหมเอ่ยนะคะ ฝากน้องๆติดตามนะคะ บทเรียนต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งสอดคล้องแล้วก็เป็นการดิวเนื้อหานะคะ เพื่อให้น้องๆมันให้เข้าใจเนื้อหาเรื่องเรียนเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ ฝากน้องๆติดตามในบทเรียนหน้าแล้วก็ทบทวนบทเรียนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ